มันก็เหมือนยันทั่วไป อาตมาภาพก็มียันก็คือตั้งแต่ ครูบาอาจารย์ท่าน ทำการสักให้เพื่อ เป็นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว จิตตัวเราเอง นั่นเอง ส่วนเรื่องว่าจะจะมีวิชาอาคมอะไรที่เกิดขึ้นมานั้นน่ะ คิดว่ามันเป็นการสร้างความดีในการดำเนินชีวิตมากกว่า นะครับไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่าพอมียันนี้แล้วจะต้องมีการ หายตัวได้อะไรได้ เท่านั้นเองนี่คือหลักที่อาตมาภาพเนี่ยนี่อาตมาภาพก็สักมา รวมสามสิบปีแล้วเหมือนกันเพราะนั้นสิ่งที่เห็นได้ชัดคือ ครูบาอาจารย์เขาสักให้เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวว่าครูบาอาจารย์องค์นี้เป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นั่นเอง คือความเชื่อเฉกเช่นนี้มันก็ยังมีอยู่ รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นไป นะครับก็จะมีความเชื่ออยู่บางกลุ่มที่จะเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการสักยันต์นี้สืบต่อไป เพราะนั้นความเชื่อน่ะก็คือความศรัทธาที่เกิดขึ้นมาจากความเชื่อ จากความเชื่อและความศรัทธาของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะดำเนินชีวิตสืบต่อไปนั่นเอง คือสรุปแล้วนะครับคนเรามีบุญเก่า นะครับบุญเก่า นะครับกับกรรมที่กำลังจะตามมาเนี่ยมันต้องแยกกัน แยกประเด็นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ทุกคนดำเนินชีวิตมาเนี่ยเหมือนกันหมดครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านดีผ่านชั่วแต่สุดท้ายเขาถึงได้บอกว่ามี บุญเก่า บางคนได้รับบุญเก่าก็อย่างที่เห็นแต่พอบทบุญปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันเพราะนั้นอาตมาภาพเชื่อเรื่องนี้ครับเรื่องการดำเนินชีวิต เรื่องดวงชะตาในการที่จะดำเนินชีวิตนี่คือสิ่งที่สำคัญกว่าในการที่จะเรานั้นจะดำเนินชีวิตเช่นไรนั่นเอง ครับญาติโยมครับ การสักยันต์การ บูชาวัตถุมงคล สำคัญที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างวัตถุมงคลต่างๆสร้างขึ้นไว้เพื่อเป็นที่ระลึก เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มิใช่สร้างให้หลงงมงาย อิทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากจิตศรัทธาแล้วก็แรงอธิษฐานของตัวเราเองพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนท่านสอนอาตมามาเฉกเช่นนี้อาตมาก็สอนศิษยานุศิษย์เหมือนกันไม่ได้สอนให้ญาติโยมมาหลงงมงายไม่ว่าจะเป็นการสักยันต์ไม่ว่าคนมาบูชาวัตถุมงคลมันลงไปข้อเดียวครับก็คือการทำให้ญาติโยมนั้นมีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตเพราะนั้นวัตถุมงคลการสักยันต์ถ้าเราประกอบคุณงามความดีในการดำเนินชีวิตสิ่งเหล่านี้มันก็จะกลับส่งผลให้เรานะได้รับการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองก็ขอฝากไว้กับญาติโยมในการดำเนินชีวิตนะครับก็ท่านทำความดีไว้ให้มากที่สุดก็คือความ ศีลอยู่ในศีลอยู่ในสมาธิ อยู่ในปัญญาในการดำเนินชีวิต และโดยเฉพาะคำว่าขยันซื่อสัตย์อดทน แล้วก็รู้บุญคุณคน รับรองได้ว่าอิทธิปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้อย่างแน่นอน จากสี่คำนี้ก็คือ ขยันซื่อสัตย์ อดทน แล้วก็รู้บุญคุณคน